ไป ธันวาสิพาไปไสมื้อนี้
พ่อ
ไปเที่ยว
ไปไส
ไปเที่ยว
<laughs> ไปเก็บดอกบักอึ
ไปเก็บดอกบักอึ
เออ เก็บดอกบักอึไปลวกกินแลงก่อน บ่ายแล้ว สิอวยเขาเมือก็หาแนวเขาเมือนำก่อน ส่งมีแต่ดูด โอ้ ส่งหัวยืดลูก เออ ส่งหัวยืด แดดออกแล้ว ฝนสิตกบ่มื้อนี้ มื้อวานก็ตกคราวหนึ่ง ธันวามักกินบ่บักอึ หันมาเว้าดี
ๆ มักกินอยู่ครับ
บ่ เฮ็ดจั่งใดกิน ฮะ
ตำ
ตำ ตำป่นบ่ ป่นแล้วก็คุยบ่ เพิ่นมักกินป่นบักอึ ป้า
เจอแล้วเว้ย
เป็นหน่วยแล้วบ่ ไปเบิ่ง เบิ่งบักอึธันวา
เป็นหน่วยแล้วบ่ตัวน่ะ
บ่
เห็นไหม
ฮะ นี่เด้ นี่เด้ เป็นแล้วตัวละลูก
เออ อยากเก็บตัวนั้น
นี่ หน่วยกำลังเหลื่อม
ยังยังอยู่บ่
พี่
หน่วยบ่
ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน จักหน่อย จักส่ำกำปั้นก่อน แม่จั่งสิเก็บไปป่นให้กินเนาะ
โอ้ ยังมีหน่วยอยู่
เดี๋ยวเก็บเอาดอกมันก่อน
นั่นไหมล่ะแม่ต้อย
ครับ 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 เก็บเอาดอกมันก่อนพี่น้องไปลวก มื้อนั้นเก็บลวกบักหลายพัน เอ้ย อย่าไปบายมันเถอะละลูก หน่วยมันตัวน่ะ หน่วยนั่นล่ะบักหลาสิได้ป่นน่ะ
<laughs>
คนอิหยังมากินป่นบักอึ
ดอกเอาดอกมันไหม
โอ้ พี่ดอกมันพี่ เบิ่งแม่สิเก็บให้มันคายตัวลูก เอาใส่ตาเอา
ย่าน ย่าน ย่านมันบาดมือ
มันคาย มันคาย อย่าเหยียบข้าวโพดเด้อ บ่ได้กินได
เหยียบหน่อยซื่อ
มันดูถูกก็มี
ฮะ
แม่ต้อยมันเอิ้นแม่
ไป
บอกมาวิน
มาวินเอิ้น เดี๋ยวเก็บทางนี้ก่อนลูก
ดอกมันบักหลายบ่
เออ ต้องสมให้ยามมื้อเช้ามาแต่เช้าก่อนเพิ่นสิบาน ดอกมัน
ใส่เลยล่ะ โอ้ย ใส่อะไร คืออาย
บอกว่าอย่ามา
ไปอยู่ฮ่มไป ไปถ่ายอยู่ฮ่มไป
ไป
แดดออกมื้อนี้ นี่ฮ่มม่วงนี่
ฮ่มม่วงนี่ใกล้ๆนี่
เออ เพิ่นย่านน้องเพิ่นฮ้อนแดด บอกว่าอย่ามาเพิ่นนะ อย่าเหยียบหน่วยมันเด้อลูกเด้อ
นี่เด้แม่ต้อยนี่
เออ เออ เออ
แม่นอยู่บ่เนี่ย
แม่นนี่ ฮู้กินบ่ล่ะเจ้าของ
กิน ฮู้กินแต่ใน
ฮู้กินแต่ใน
ให้มันใหญ่ก่อน
ให้มันใหญ่ก่อน
มีอยู่บ่ ฮะ
จ่งไว้ให้มันบานนำ พอได้เอาสม
มีอยู่บ่ นี่เด้ นี่ มันมีอยู่
เออ
นี่แม่
เออ นั่นเลย
ทั้งพี้ ทั้งพี้เป็นหน่วยอยู่
พุ้น ทั้งพุ้นก็มีพุ้น
เออ ดอกมันลูก อู้ หญ้าอันนี้คมแฮงเลย หญ้าคมเปล่า ระวังมัน
ตาย ดอกบักอื้อ
อ่ะ ใส่ตา
ใส่ตา ใส่ตา
พุ้นก็มีพุ้น พุ้น
ใส่ล่ะ
พุ้น ไปเบิ่งอุ้มใหม่เรื่อย
พุ้น
เป็นหน่วยสู่เครือแล้วล่ะพี่น้อง เป็นหน่วยทุกอุ้มเลย
เจ้าก่อนเบิ่งก่อน
เออ
มีอยู่
บ่
หน่วยน้อยมัน ฮะ ฮะ อุ้ย ฮะ นี่บ่ เอามาให้แม่ต้อยเบิ่ง
นี่
เอาไว้ให้มันบานนำ
นี่แม่
เออ มันฮู้เก็บได้มาวิน
เว้ยเดี๋ยวพุ่น เสื่องไว้ข้างหลังนะพ่อ ให้คนเห็นว่ะ
เออ
ครับพี่ พุ่น
ฮะ
ดอกหนึ่งอยู่พุ่น
เออ หลายอุ้มอยู่ลูก
นี่เด้
พ่อพี่
นี่
เก็บลูกไป
คุย คือบ่เก็บหลายกว่านั้นยังมีอยู่นี่
เก็บตัวหน่อยนำบ่
อันนี้ดอกงามว่ะ อันนี้ก็ดอกงาม
ก่อนตัวนี้ ถ้าบ่เด็ดยอดมันก็สิ
นี่ <laughs> ดอกงาม
ดอกงาม อุ้ย บ่แม่นมันเหี่ยที่หมดแล้วบ่ลูกเอ้ย กะต่านะ ถือกะต่า
หุย นี่
เออ
นี่
มันบานไว มื้อเช้า ยามมื้อเช้า เดี๋ยวมันก็บานอีก
แหละ เดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งหน่วยมัน
เอาละลูก ถ้ามาวินมันฮู้เก็บเด้ เอาไว้ให้มันบานนำ พอได้สม
มื้ออื่นมาเบิ่งหน่วยมัน
ไป
เออ
เอามา
ต้องเด็ดยอดมันออกนำ จั่งเป็นหน่วยดก
คือเดินไม่ได้เว้ย
ค่ะ
ไปเรื่อยๆ ได้ว่ะ
ไปเรื่อยๆ พี้ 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 เออ ไปเรื่อยๆ ก็เจอพี้ เห็นบ่พี้
เออ เก็บเบิ่ง
คุย เหียถิ่ม
มาวินเก็บเป็นบ่ลูก
เก็บเป็น
เก็บเบิ่ง
คนนั้นเก็บเป็นอยู่สิล่ะ
บ่
หัวทิ่ม
เอาไปก็น่า
หัวทิ่ม
อ้ายบ่ฮู้เก็บได้นี่ บ่ฮู้จักความส่ำน้องซ้ำ อ้าย
หัวมีแต่ทิ่ม
เออ น่าน เก่ง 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 อย่าเก็บเอาตัวหน่วยมันเด้อลูกเด้อ หน่วยมันเอาไว้ให้ใหญ่เด้อ
เก็บตัวหน่วยนำบ่
เก็บแต่ดอกมัน เออ เออ นั่น
นี่แม่ต้อย
เออ นั่นล่ะ เก็บส่ำนั่นล่ะ <laughs> มันเฒ่าแล้ว
มันเฒ่าแล้ว หักแล้ว เฒ่าแล้ว
ดอกมันหลาย
ดอก
บักอึพันธุ์บึงกาฬ
มีอยู่บ่
ลวกหวานดีขนาดเด้พี่น้อง
มีอยู่บ่
บ่ได้ป่นยาก
ออกแม่ต้อยมาเบิ่ง
แซ่บแล้ว อ่ะลูกอ่ะ
มาพี้
พ่อ
ยังมีอยู่ไดนี่
บ่ แม่เก็บยอดมันนำก่อน ให้หน่วยมันใหญ่ เก็บเอา เก็บเอา เหียสาย เหียสาย อ้วนเอ้ย มักฮู้กินบ่ล่ะผู้เก็บนะ หึ แม่สิเอาให้เอาเมือล่ะนี่
แม่ต้อยพุ้นนำบักวินพุ้น
เออ เออ เออ
ยังมีอยู่บ่
กะว่าให้มันเห็นหน่วยหน่อยมันก่อนเด้อพี่น้อง จั่งค่อยเด็ดยอด นี่ต้นนี้ก็บ่ทันเด็ดยอดดอก
พุ้น พุ้นนำบักวิน
ให้เห็นหน่วย หน่วยมันออกมาก่อนจักหน่วยหนึ่ง จั่งค่อยเด็ด นี่คือตัวนี้นี่ ออกหน่วยแล้วจั่งซี้ นี่จ้ะ เด็ดเลย พี้มาเด็ดอยู่ทางพี้บัดนี้ เด็ดยอด
โอ้ย ได้หลายบ่ มึง
โอ้ย เก่งเว้ย เก่ง เก่ง เก่ง
มันก็มันบ่ฮู้เก็บ
มันเฒ่า มันเฒ่าดิเราวิน
อย่าเฮ็ดให้เครือมันขาดเด้อลูกเด้อ บ่ได้กินหน่วยมันได๋ คายปานหยังแล้วบัดนี้ <laughs> แม่นบ่ มันคันคายได้บักอึนี่ มันมีขน
นี่เด้ครับ นี่ แม่นนี่ นี่
เออ ใช่ว่ะ หน่วยมันบ่ต้องเก็บตัวน่ะ เบิ่งแม่สิเด็ดยอดมัน
หาพูดละมองเจอเหรอ แม่ต้อยปลูกหลายบ่
แม่ปลูกหลายอยู่ อ่ะ ไปเอาละซ้ำนี่ มันแดดลูกปะ พอลวกเลยล่ะนะ ได้เต็มกะต่า เบิ่งมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่
คันเว้ย
คัน ไปฟ้าวไปล้างมือไป ไปล้างในงานหน้าพุ้นไป
อาบในงานหน้า อาบน้ำได้บ่
เออ
ฮะ
อาบน้ำบ่ได้เด้อ บ่ได้เอาเสื้อผ้ามานำ
แก้เสื้อผ้าออก
น้ำขี้ตมตัวนี้อ้วน
โอ้ย ว่านี่ก็เป็นบ้า น้ำขี้ตมอยู่
เออ อ่ะ
เอ้ย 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 เอ้ย
ไป
ใบย่างหน่วย
ย่างมาเถียงพุ้นมา มาล้างมือมา ย่างไวๆ เด้อ ท่านว่ามันสิเซาใส่กล้องอีกแล้ว
แม่ต้อย
เออ
ก็แก้เสื้อผ้าอาบน้ำเด้อ
เว้ย แก้เสื้อผ้า แก้
ตัวนำพ่อ
บ่
คันเบิดตัว
ล้างแต่มือก็พอแล้วลูก บ่ได้เอาเสื้อผ้ามานำ เออ
เอาแก้เสื้อผ้าออกสิ
บ่ แก้เสื้อผ้าออกบ่
เออ
โอ้
อ้ายบ่อาบเด้อ บ่คันเด้อ
อ้ายบ่คันบ่ลูก
เขาคัน คันเบิดตัว
นี่ข้าวโพดม้วนนี่ บ่ทันแก่อยู่ ข้าวโพดหวาน บักโตแมงเป็นหน่วย กำลังเป็นหน่วยใหม่ แตงโมโตแมง หยังล่ะ หือ
ว่ามันบ่ไปแบบนี้
<laughs> ตำกันบ่ แม่ลงมาล้างมือไวๆ ว่าเอาผักมาล้างว่า ถอดเกิบไว้ ล้างมือ ลงไปล้างมือ น้ำบ่เลิกดอก
บ่เลิกหรอก
มีแต่ตกเว้ย
เอ้ย ขี้ตมเละตัวนี้
ว่าเลย
เออ
น้ำไหลบุญ
เออ
มาเออ มึงย่านบ่ มา
เดี๋ยวก่อน
อ้วนมันย่านแล้วอ้วน เออ ตำกล้อง ล้างมือเด้อลูกเด้อ
ไอ้เหี้ย
ขึ้น ขึ้น
ไอ้เหี้ย
ขวด
มาพี่ แม่สิล้างมา ล้างออกส่ำหนึ่งก็พอ ล้างขี้ตมออก เออ น้องฮู้เฮ็ดเบิดเลย อ้ายบ่ฮู้เฮ็ด ลงไปเลย หม่องนี้มันบ่ล่มดอกอ้วน
พ่วงพ่วงพ่วง
เออ ล้างขาออกดีๆ ปานนั้นสิอาบน้ำ งานหน้าเพิ่นว่า บ่อาบดอก ย้านมันคัน มามามา บัดนี้พอแล้วลูกมา
หากินนะพ่อ
พาพี่น้องย่างเลาะชมสวน ย่างเก็บผัก เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะลูกเนาะ ลาท่านผู้ชมคนอ้วน
สวัสดีครับ
น้องเด้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ่อันนี้จักเทื่อ บ่แนมกล้องจักเทื่อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง คนบ่ฮ้อยกำลังฟูขึ้น น้ำมา